เริ่มจากการเก็บรอยก่อนเลยนะครับ ขัดเปิดแผลด้วยกระดาษทรายเบอร์ 320 ครับ ผสมสีโป๊ โป๊เก็บรอยบางๆในส่วนที่เสียหายครับผม ถ้าแผลลึกหน่อยอาจจะโป๊สัก 2-3 เที่ยวนะครับ เพื่อให้เต็มขึ้นมาครับ รอให้สีโป๊แห้ง แล้วก็มาขัดกระดาษทรายขัดน้ำกันครับ ในงานนี้ผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 600 ขัดครับ เพราะเป็นแผลเล็กโป๊บางครับ ในงานลักษณะนี้ผมจะไม่ได้พ่นสีรองพื้นนะครับ ขัดสีโป๊ให้เรียบ แล้วลูบชิ้นงานให้ทั่วๆ ล้างทำความสะอาดได้เลยครับ การปิดกระดาษ ผมจะใช้กระดาษมาติดต่อกัน แล้วก็ลากยาวทับหน้าเป็นผืนเดียวชิ้นเดียวกันเลยครับผม สะดวกดีครับ แล้วก็มาไล่ติดเก็บขอบอีกชั้นหนึ่ง การเปิดขอบยางกับขอบแม็ก ผมใช้คัตเตอร์กรีดเบาๆครับ เน้นนะครับว่าเบาๆ วางอย่าให้คัตเตอร์ไปโดนเนื้อยางครับผม ปิดเทปกาวทับขอบกระดาษก่อนชั้นแรกครับ ขอบด้านใน ผมจะใช้วิธีฉีกกระดาษกาวเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ยัดเข้าไปตรงขอบครับผม แบบนี้ครับ ชิ้นต่อไป ต้องให้ต่อตรงขอบให้พอดีกันนะครับ ค่อยๆฉีก ไปทีละนิดละนิดแบบนี้ครับ จนทั่ววงเลยครับ จากนั้นให้ใช้พลาสติกหรืออะไรก็ได้ครับ มาแหย่ตรงขอบเพื่อให้ขอบกระดาษกาวแนบสนิทกับหน้างานครับ ประมาณนี้ครับผม มาดูขอบกระดาษที่ติดเสร็จกันครับ ก่อนจะลงสี ผมจะใช้น้ำยาเช็ดคราบ นำมาพ่นก่อนนะครับ เพื่อล้างคราบไขมันที่อาจจะติดมากับล้อรถได้ครับ เพื่อป้องกันสาเหตุที่ทำให้หน้าสีเราเป็นหลุมครับ เวลาพ่นขึ้นมา ใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับ ไล่เช็ดอีกครั้งหนึ่ง มาถึงขั้นตอนการพ่นสีจริงแล้วครับ ใช้ลมเป่าเอามือลูบเศษฝุ่นออกนะครับผม ก่อนหน้านี้ได้เช็ดผ้าเหนียวแล้วนะครับ ปรับลมปรับหัวกา ให้พอดีนะครับ ตามความเหมาะสมครับผม แล้วก็มาถึงขั้นตอนพ่น8ทิศนะครับ รอบที่1ครับ 2ครับผม ทิศที่3ครับ องศากาด้วยนะครับ ไปต่อครับ 4ครับ พ่นในลักษณะนี้ สีจะกลบได้ดีนะครับ ตามซอกเล็กๆ มุมที่5ครับ องศากาและก็ความเร็วของกานะครับ 6ครับ ค่อยๆพ่นดูไปด้วยครับ ทิศที่7ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มุมที่ 8 พ่นในลักษณะนี้ ก็จะทั่วชิ้นงานพอดีครับ ในงานพ่นล้อรถแม็ก แต่ว่าเพื่อความชัวร์เราก็ต้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรวจสอบอีกนิดนึงครับ ปัญหาส่วนใหญ่ในการพ่นล้อรถ ก็คือจะพ่นไม่ทั่วตามซอกเล็กๆครับ ถ้าใช้เทคนิคนี้แล้ว รู้สึกว่า กบตัวได้ดีขึ้นครับ ไม่มีส่วนที่จะพ่นไม่มิดเลยครับ ลองดูนะครับคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็นการเคลียร์แลกเกอร์นะครับ ครั้งแรกผมจะโปรยไปทั่วๆก่อนนะครับ เพื่อให้เนื้อแลกเกอร์ไปติดกับเนื้องานบางๆครับ ให้มันยึดเกาะไปก่อนครับผม ทำแบบนี้จะป้องกันสีไหลได้ในระดับหนึ่งครับผม และยังทำให้เม็ดแลกเกอร์เรียงตัวสวยงามด้วยครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ การเคลียร์แลกเกอร์ 8 ทิศ เหมือนขั้นตอนแรกกับการพ่นสีเลยนะครับ เริ่มเลยครับ การพ่นล้อรถกับตัวรถจะมีความแตกต่างกันนะครับ การพ่นล้อรถผมจะปรับปริมาณสีให้ออกน้อย และก็ลมให้เบาลงครับ เพื่อป้องกันการไหลของแลกเกอร์ เพราะว่าเราต้องพ่นซ้ำหลายเที่ยวครับผม พ่น 8 ทิศเหมือนเดิมนะครับ ในการเคลียร์ล้อแม็กรถยนต์ เคลียร์รอบเดียวก็พอครับผม เพราะว่าเราพ่นซ้ำตั้ง 8 ครั้ง เดี๋ยวมาดูชิ้นงานตอนพ่นเสร็จกันเลยนะครับ ไปครับคุณผู้ชม นี่ครับผม มาดูความเรียบความฉ่ำของเนื้อแลกเกอร์กันนะครับ นี่พ่นรอบเดียวไม่ได้ซ้ำเลยนะครับ สุดยอดไปเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์ คอมเมนต์ถามมาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามเท่าที่ผมรู้มานะครับ ผมอาจจะไม่เก่งมาก แต่ก็พอทำงานได้ครับผม ดูกันใกล้ๆชัดๆอีกรอบหนึ่งครับ